สวัสดีครับ ผมแมนจากเว็บไซต์ เอ็กซ์ไซส์ไบค์ ดอท เทพช็อป ดอท คอม นะครับ วันนี้จะมาอธิบายส่วนประกอบอย่างคร่าวๆของจักรยาน spin bike รุ่น แปดแปดเก้า นะครับ ถ้าเราเปิดกล่องมาปั๊บเนี่ยตัวแรกนะครับ ตัวโครงหลักตัวนี้นะครับ เราประกอบมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อไปเป็นบันไดปั่นนะครับ ซ้ายและขวา พวกตัวขันขน็อตนะครับประแจอะไรนะครับน็อตต่างๆ ฐานด้านหน้านะครับจะมีล้อ อันนี้ฐานด้านหลัง ต่อไปเป็นหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ มีฐานมีที่วัด heart rate ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ที่นำเบาะมาใส่นะครับ ใส่เบาะ อันนี้ตรงส่วนใส่แฮนด์ คอของแฮนด์นี่แฮนด์นะครับ อันนี้ฐานเบาะนะครับ อันนี้เป็นเบาะ แล้วก็คู่มือจาก ExBikes เลยนะครับ โอเคครับ พบกับวิดีโอต่อไปเป็นวิธีการสาธิตการประกอบจักรยาน spin bike รุ่น แปดแปดเก้า นะครับ สวัสดีครับ